แล้วกัน เริ่มแล้วนะครับ ระหว่าง E.honda กับริว มีความเห็นอะไรสำหรับคู่นี้ไหม ลูกทีมนี่ train มาดีแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้ train ครับ
โอ้ ไม่ จริงจังนี่ไง โอ้โหลิ
โอ้ย
โอ้เตะเบาต่อยเบาต่อยหนัก สวยงาม cross up ไม่โดน ใช้ ultra หนีออกมาเลยนี่ เรียบร้อยโอ้โห
โอ้ย
E.honda ใจดีครับ
โอ้ย ริวนำไปก่อนหนึ่งศูนย์ครับ
นี่แข่งสติหรือแข่งบอลนะ มีนำหนึ่งศูนย์เลย มาดูกันต่อในยกที่สองครับ
ว่าอีกดาจะกลับมาได้
ริวริวตัวนี้นี่ต้องระวังนะ ถ้าล้มนะ งงมากจะ cross up หรือจะกระโดดมาข้างหน้า โอ้โดนหมู บิน อี เอ็กซ์ โอ้พอโดนพัวพันแล้วนี่ริวนี่ได้เปรียบมากเลย โอ้
โอนี่ซ้อมมาจากบ้าน
อีอีฮอนด้าจะเดินเกมยังไง โอ้โห เรียบร้อยครับ
นี่ครั้งครั้งแรกครับครั้งแรก
เจอ